สวัสดีครับบอลร้านวัฒนชัยหล่มสักครับบอลเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผมบริษัทวัฒนชัยหล่มสักจำกัดสินค้าไหนหาไม่ได้ลองสอบถามวัฒนชัยหล่มสักดูก่อนนะครับ เปิดมาแล้วมากกว่า สี่สิบ ปีครับในบอลเป็นรุ่นที่สามแล้วครับผมสมัยก่อนที่รุ่นอากงอาม่าขายก็อาจจะเป็นสังกะสีพวกหลังคาอะไรต่างๆนะครับของใช้เป็นเน็ตแล้วตอนหลังก็มาเป็นตัวแทนจำหน่าย เอส ซี จี ครับผมแบรนด์ชั้นนำต่างๆพยายามดีลกับคู่ค้ามาหาในสินค้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆสินค้าที่ลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับผม ในส่วนของงานโครงสร้างตั้งแต่เหล็กเหล็กก่อสร้างนะครับถึงเหล็กรูปพรรณหลังคาอิฐบล็อกอิฐมวลเบาเนี่ยเรามีครบอยู่ละส่วนงานท่อระบายน้ำหรืออะไรยังไงก็สอบถามมาก่อนได้เราก็ยินดีจัดหาให้ครับผมเอ่อไม้ฝาเนี่ยเราจะขายเฉพาะของแบรนด์ เอส ซี จี ครับผมในส่วนของวัฒนชัยเนี่ยก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นขายสินค้าวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ตกแต่งบ้านส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลังเซรามิกนะครับจะขายกระเบื้องและก็สุขภัณฑ์ในแบรนด์ของคลังเซรามิกครับผมสินค้าที่เราโดดเด่นในช่องทางออนไลน์หรือหน้าร้านนะครับก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของแบรนด์คอตโต้และนัสโก้เอ่อเรามีค่อนข้างหลากหลายรุ่นที่ร้านสต็อกพร้อมขายนะครับแล้วที่เราโดดเด่นมากๆเลยก็จะเป็นในส่วนของอะไหล่ spare part ไม่ว่าฝารองนั่งฝาหม้อน้ำหรืออะไหล่เนี่ยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เป็นศูนย์อะไหล่ภาคเหนือจะมีสองที่ที่เชียงใหม่แล้วก็ที่เพชรบูรณ์คือร้านวัฒนชัยหล่มสักครับผม ที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งคุณภาพของคู่ค้านะครับผมสองก็คือเป็นที่ต้องการของท้องตลาดใช้แล้วหลังการขายมีการดูแลกันจากคู่ค้าครับผม เอ่ออย่างแรกเลยคือคุณภาพครับผมคือใช้แล้วจบไม่ต้องมาแก้ไขปัญหาอย่างสมมติงานสกรูก็ยิงแล้วก็ทะลุแล้วก็เรียบร้อยไม่หักไม่สร้างปัญหาให้ช่างหรือลูกค้าครับผมในส่วนที่บอลชอบที่สุดคือการจัดส่งของ Innocons ค่อนข้างดีมากในแต่ละจังหวัดมี route ค่อนข้างชัดเจนว่ามาทุกวันนั้นวันนี้เพราะบอลก็จะขายไปจังหวัดอื่นๆด้วยไม่ว่ากรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดต่างๆเราจะรู้รอบคร่าวๆทำให้ลูกค้าสามารถวางแผนการสั่งของได้ครับผม พูดถึงในส่วนของหน้าร้านก่อนนะครับหน้าร้านเนี่ยเราก็พยายามหาสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าก็คือเราอาจจะไม่ได้มีทุกอย่างหรอกแต่หลักๆในพื้นที่เนี่ยบางร้านก็มีมั่งไม่มีมั่งแต่ตัวที่ลูกค้าต้องการเนี่ยเราพยายามจะหามันที่ร้านแล้วก็สำคัญที่สุดคือร้านเราสามารถออกใบกำกับภาษีได้ทำใบเสนอราคาได้สำหรับลูกค้าที่จะเช็คราคาเนี่ยเรายินดีเลยสอบถามมาก่อนซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่เปิดโอกาสให้เราได้เสนอราคาแล้วก็ happy ละส่วนในช่องทางออนไลน์เนี่ยเราจะโดดเด่นในสินค้าที่หาแหล่งซื้อไม่ได้เราก็พยายามเติมเต็มไม่ว่าถังน้ำถังขยะฝังกำแพงหรืองานสเปคต่างๆหรืออะไรอย่างที่บอลแจ้งไปนะคือหลายๆร้านเขาไม่ได้โฟกัสตรงจุดนี้แต่เราสต็อกพร้อมขายเพราะถ้ารอโรงงานหรือบริษัทเนี่ยอาจจะต้องเบิกของหรือสั่งผลิตเนี่ยเป็นเดือนเลยแต่กับเราเนี่ยสั่งปุ๊บเราแพ็คส่งได้เลยก็เป็นจุดแข็งของทางร้านครับผมสำหรับจะส่งจากที่ร้านเนี่ยเราก็มีบริการถ้ารถที่ร้านเองนะครับก็ประมาณไม่เกินร้อยร้อยกิโลนะครับผมแต่ถ้าจังหวัดอื่นๆเนี่ยเราก็จะใช้ขนส่งอื่นๆที่เป็นขนส่งเอกชนที่ผ่านแอปพลิเคชันเราก็ดีลให้ครับผม
ราคาของก็ถูกดีไม่แพงเหมือนร้านวัสดุข้างนอกมีครับมีส่งไม่คิดค่าบริการส่งร้านวัสดุข้างนอกมันคิดครับ
ปกติก็ซื้อพวกปูนซื้อพวกใบตัดตัดเหล็กอะไรเนี่ยนะครับซื้อเหล็กซื้ออะไรเนี่ยครับบริการดีสะดวกอ่ารวดเร็วด้วย
บ่อยครับ ของมีให้เลือกเยอะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงมาก ก็บริการก็ดีครับ พนักงานก็แนะนำดีครับ สั่งของก็ตามสเปคดีครับ แล้วก็ส่งก็ตามกำหนดดี ก็ได้ของตรงเวลา
ครับผมก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อใน Shopee Lazada หรือ TikTok ได้เลยนะครับ search วัฒนชัยหล่มสักหรือ WCLhomemart นะครับหรือทักแชทมาทางเพจ Facebook ของทางร้านได้เลยนะครับวัฒนชัยหล่มสักครับร้านอยู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสังเกตง่ายอยู่ตรงข้ามคูโบต้าหล่มสักครับผมก็สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยสัมผัสกับทางร้านก็ลองเข้ามาดูของที่ร้านก่อนเราก็จะมีในส่วนของสินค้า เอส ซี จี หรือสินค้ากลุ่มถังน้ำหรือว่าสินค้าโปรฟาสงานหลอดสกรูเรามีค่อนข้างครบหลากหลาย เอส เค ยู หรือว่าไม่สะดวกเข้ามาก็ทักแชทหรือ LINE Official ที่ร้านมาได้นะครับเดี๋ยวเราส่งรูปส่งราคาให้พิจารณาได้ก่อนครับผมถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยคือได้ได้คำตอบจากที่ร้านสินค้าไหนที่ลูกค้าคาดหวังว่าที่ร้านมีหรือไม่มีเนี่ยเราจะตอบเลยว่ามีหรือไม่มีหรือว่าสั่งได้ไม่ได้เราจะพยายามจะหาคำตอบลูกค้าหลายๆที่ไม่มีสต็อกมาที่เราเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยครับบางคนคิดว่าเอ้ยร้านต่างจังหวัดร้านเล็กๆจะมีหรือเปล่าคือถ้าลูกค้าใช้ใช้น้อยใช้เยอะลองสอบถามแล้วก่อนงานด่วนนะผู้รับเหมาจะส่งงานเนี่ยลองถามเราเนี่ยเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ